สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยค่ะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นยาริสคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 19.20 ได้รถปีใหม่ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ได้ชุดแต่งครบๆเลยค่ะ สเกิร์ตสปอยเลอร์แถมด้านในเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะคะสำหรับคันนี้รถสีแดง หลายๆคนก็นิยมนะคะสำหรับรถสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris 1.2Mit นะคะ เป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลาง ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท ไมล์แค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากได้นะคะ คันนี้ยังว่างไม่ติดจองรีบมาจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บีด้วยนะคะ เราเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟคู่หน้าของรถคันนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก ในส่วนตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกันชนหน้าเป็นลายรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตรงกลางตัดเป็น โลโก้นะคะของ Toyota ตกแต่งเป็นโครเมียมนะคะ มีคิ้วโครเมียมด้านข้างให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ เป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยจับคู่กับยางดันลอปนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีแดงดูออกมาเท่มากๆนะคะคันนี้มีกระจกมองมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับเป็นสีแดงนะคะ สีเดียวกับตัวรถ มีเบ้าโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ กันรอยเล็บนะคะ กันรอยถลอก ติดกันสาดมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะคันนี้จะเป็นรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะคันนี้มีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาให้รอบคันแล้วนะคะ สวยมาก เป็นทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังเปิดได้แบบนี้นะคะ เบาะแถวที่2พับลงไปได้นะคะ 40-60 องศานะคะ ลูกค้าใส่ของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่หัวน็อตค่ะ ตรงฝากระโปรงท้ายกันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รอย mark จุดตรงห้องเครื่องหรือรอย mark จุด QC ต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงไม่เคยถูกเปลี่ยนแน่นอน หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับกันเลยนะคะ สวยมากนะคะคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงในราคาที่ประหยัดไปเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ มีถาดนะคะ มีถาดตัวนี้ให้ด้วยนะคะ มีถาดตัวนี้ให้ด้วย ก็มันทำให้ลูกค้าเพิ่มพื้นที่ใส่ของได้มากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า เรามาดูด้านในกันนะคะคันนี้ปูพรมมาให้เรียบร้อยแล้วเท่มากๆนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายแดงนะคะ สวยไปอีกนะคะเบาะไม่มีรอยขาดรอยย่นไม่เยินเลยนะคะเจ้าของเดิมใช้งานน้อยจริงๆนะคะคันนี้ ภายในตกแต่งเป็นสีดำออกแนวสปอร์ตเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเพิ่มเติม เรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 30,966 กิโลเมตรนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายได้ด้วยนะคะควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยได้ด้วยนะคะสะดวกเวลาที่เราขับรถนะคะจะเพิ่มเสียงลดเสียงก็ได้เช่นกันนะคะอย่างนี้ ใช้งานสะดวกสบายนะคะในส่วนของแอร์นะคะก็ปรับเป็นรูปแบบใหม่สวยเท่ใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ manual ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงเป็นจอ touch screen นะคะเครื่องเสียงได้เป็นจอ touch screen นะคะจาก Toyota เป็นจอแท้จาก Toyota เลยใช้งานได้สะดวกสบาย นะคะแบบนี้เลย คุ้มจริงนะคะคันนี้ได้ไปคุ้มจริงๆเรามาดูกันในส่วนของเพดานนะคะไม่มีคราบน้ำ สะอาดสะอ้านนะคะ ไฟรูมใช้งานได้ปกตินะคะใช้งานได้ทุกดวงปกติอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนรถป้ายแดงจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันก่อนว่ากว้างแค่ไหนนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะเป็นอีโคคาร์แต่ไม่แคบเลยนะคะภายในไม่แคบเลยนั่งสบายแน่นอนใช้งานในครอบครัวก็สะดวกสบายนะคะนั่งกันได้ถึง5คนเลยข้างใน นะคะ ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะรอยสี mark จุดอย่างที่เคยบอกไปว่ารอยสี mark จุดต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะรถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนนะคะภายในห้องเครื่องมาก่อนแน่นอนเครื่องเดิมนะคะสีเดิม นะคะเพราะว่าหัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยค่ะแปลว่ารถสีเดิมๆไม่เคยทำสีเลยไม่เคยแกะไปทำสีไม่เคยโดนชนมาก่อนแน่นอนคันหน้าเป็นคันหน้าเดิมนะคะคันหน้าเดิมๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เป็นเครื่องยนต์นะคะ VVTi นะคะตัวนี้แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงาน ยังอยู่ครบเลยทุกจุด สติกเกอร์มอกที่แปะมาจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ รอยที่ตอกนะคะ เป็นคำว่า Toyota ยังอยู่ครบ รถคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆจริงๆ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย ลูกค้าได้ไปเหมือนได้รถป้ายแดงเลยค่ะคันนี้ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันให้อีกต่างหากนะคะ ประหยัดไปเกือบ 200,000 บาท ใครอยากได้รีบจองนะคะสำหรับ Toyota Yaris สีแดงคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2Mit ปี 19.20 นะคะ สีแดงคันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 200,000 บาทเลย ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ ในด้านในได้เป็นจอทัชสกรีนจาก Toyota ด้วย มีกล้องมองหลังให้อีกพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถคันนี้เป็น Eco Car แต่ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์มาหาบีก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์คุณลูกค้าแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง จะขอรูปรถเพิ่มเติมปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมทักมาคุยกับบีได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้บีให้พิเศษจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะคะบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ไม่ต้องเดินทางมานะคะ ถึงเวลารับรถนะไม่สะดวกเดินทางมาบีมีบริการรถสไลด์วิ่งส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับใครที่ชอบคันนี้อย่าลืมนะคะ รีบจองเข้ามานะคะ สวยจริงคุ้มจริงนะคะคันนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ